ขอบคุณทุกทุก feedback ของเพื่อนๆที่ มีคำถามกลับเข้ามาในแต่ละคอนเทนต์ในแต่ละเรื่องในแต่ละหัวข้อที่เป็นปัญหากับการจัดการนาข้าวของเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรื่องนี้ จริงๆก็อยากจะ อธิบายคำตอบของการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นกับปลายใบของข้าวที่มีมีลักษณะไหม้และเหลือง ไปในคลิปเดียวเลยเนื้อหาหลักที่ผมเผยแพร่ผ่านทางช่องทาง Facebook มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งจากผลการ analysis ของเราพบว่าพฤติกรรมของผู้เสพคอนเทนต์มีสมาธิที่สั้นดังนั้นผมจึงเลือกที่จะตัด เนื้อหา แต่ละส่วนแต่ละส่วนที่มันยาวมากให้มันสั้นลง นั่นเองครับและนี่ก็เป็น เหตุผลที่ผมต้องหยิบยกคำตอบของการจัดการปัญหานั้นมาไว้ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถ้า ใบข้าวของเรามันเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยเนี่ยคือปัจจัยใดที่ทำให้มันเกิด อ่ะโอเคปะ ลำพังปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย โดยธรรมชาตินะไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องกังวลแล้ว แล้วถ้าสภาพ อากาศอย่างนี้นะณขณะนี้นะเพื่อนๆนะ ผมพูดถึงปัจจุบันนะผมไม่ได้พูดถึงอนาคตโอเคปะ ในสภาพอากาศระดับสี่สิบองศาเนี่ยเพื่อนๆเชื้อราตัวไหนไม่มีเจริญเติบโตได้หรอก แค่มันโดน ยู วี มันก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะถ้าใครมาบอกคุณว่าต้องฉีดอย่างนั้นฉีดอย่างนี้ฉีดอย่างงู้นเนี่ยอันนี้ผิดนะครับเพื่อนๆคุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมไม่รู้แต่ผมรู้แค่ว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้ผมเอาความจริงมาเปิดให้เพื่อนๆฟัง นะ ระดับอุณหภูมิขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องไปฉีดอะไรหรอกเชื้อรามันตายเองโอเคติดต่างนะติดต่าง กลางคืนมันมีความชื้นบังเอิญสปอร์มันจับปรับปุ๊บอ่ะมันจะเจริญเติบโตได้ ไม่ได้ครับเพื่อนๆกลางคืนกับอบอ้าวโอเคถ้าเราจะคิดอนุมานว่ามันเป็นทฤษฎีที่บอกว่าสภาพอากาศร้อนชื้นการเจริญเติบโตของสปอร์เชื้อรามันเป็นไปได้ด้วยดี จริงครับแต่บางชนิด แต่ไอเชื้อราเชื้อโรคที่มันเกิดขึ้นกับข้าวเนี่ยเพื่อนๆโดยธรรมชาติเองเนี่ยระดับอุณหภูมิสี่สิบ สี่ สี่สิบสามเนี่ย ไม่มีทางไม่มีทางแม้กระทั่งข้าวออกรวงมาตากเกสรยังเสียเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องว่ากันไปยาวไปจนถึงเชื้อราสาเหตุโรคหรอกเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นเชื้อรา นะการฉีดพ่นยาป้องกันเชื้อราอันนี้ตัดไปเลยเรามาคำนึงถึงอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่จะทำให้เชื้อรามันเจริญเติบโตได้ สิ่งที่คุณต้องคิดอยู่ในหัวแล้วคุณต้องระวังอยู่ในหัวคืออะไรครับคือการพ่นกระตุ้น ให้ข้าวฟื้นตัวแน่นอนครับการพ่นกระตุ้นให้ข้าวฟื้นตัวย่อมมีสารหลายๆกลุ่มที่มี side effect กับข้าวโดยตรงเช่นอะไรครับ กลูโคส ใช่ไหมครับแล้วกลูโคสเนี่ยมันก็ผสมอยู่ในกลุ่มฮอร์โมนหลายๆตัวหลายๆชนิดที่มันอยู่ในรูปของสำเร็จรูปหรือรูปของแยกประเภท อันนี้ข้อหนึ่งนะครับ ข้อสอง กรดที่มาจากตัวชักนำ ทุกกลุ่ม อันนี้ก็สาเหตุ ที่จะทำให้เกิดชนวนรอบใหม่ ถ้าคุณสังเกตเห็นใบข้าวคุณมีลักษณะแบบนี้แล้วมันคงสภาพหรือสถานะแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไร คงสถานะคงสภาพมันไว้แค่นั้นพอ ไม่ต้องพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆเพราะส่วนที่เสียของเซลล์พืชเนี่ยถ้าเป็นภายนอกเนี่ย มันไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ครับยกเว้น ระดับเซลล์ภายในถ้างั้นทำไงหนึ่ง หลีกเลี่ยงการฉีดพ่นฮอร์โมนทุกกลุ่มสองหลีกเลี่ยงการซ้ำเติมแผลเก่าด้วยความร้อนของสารเคมี อ่ะเดี๋ยวนะจำแนกก่อนความร้อนของสารเคมีไม่ใช่เฉพาะเจาะจงที่อยู่เฉพาะในกลุ่มของสาร ที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างเดียว ทุกกลุ่มแม้กระทั่งฮอร์โมนเองถ้าคุณใช้ในปริมาณมากๆค่าความเป็นกรดมันสูงพอมันสูงปุ๊บมันเกิดการเผาไหม้ พอมันเกิดการเผาไหม้ มันก็เกิดอะไรครับเพื่อนๆมันก็ทำให้ไหม้หนักไปกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงคือ ลดละเลิกหยุดการตอแย การทำอะไรก็ตามแต่ที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับใบเขา ทุกอย่าง อ้าวอาจารย์แล้วถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ไอ้ส่วนตรงนั้นมันจะพุไปเองครับพุแล้วมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้น เหมือนเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยครับเหมือนแผลมือเรามันเกิดบาดแผล พอเกิดบาดแผลปุ๊บระบบการซ่อมแซมเซลล์ของตัวของร่างกายเรา มันจะค่อยๆซ่อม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 แล้วจนแผลมันหายสนิทแต่มันก็ยังมีสะเก็ดสะเก็ดแผลสะเก็ดแผลก็คือใบข้าวไอ้ที่มันแห้งนั่นนะครับเพื่อนๆลักษณะคล้ายๆกัน นี่คือการจัดการที่ถูกต้องนะนี่คือการจัดการที่ถูกต้อง เออ เรารู้ว่าโอเคหน้าร้อนมันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราจะไม่กังวลกับปัญหาเชื้อราที่มันจะเกิดขึ้นแต่แล้วถ้าเกิดมันฝนมันลงล่ะอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่า ความชื้นมันสูงแล้วอาจารย์มันก็จะทำให้เกิดปัญหาลามใช่ไหมถูกต้องครับ และนี่มันจึงเป็นเหตุผลไงครับเพื่อนๆว่าทำไมผมถึงต้องให้คุณทิ้งน้ำเลยครับ เพราะการทิ้งน้ำมันเท่ากับเป็นไปหยุดการเคลื่อนที่ของ สารอาหาร ไปชะลอการเคลื่อนที่ของสารอาหารแล้วการชะลอการเคลื่อนที่ของสารอาหารมันก็เท่ากับไปชะลอ สารอาหาร ของเชื้อราหรือไปชะลอการเจริญเติบโตของเชื้อรา ไปในตัวไงครับมันเป็นหลักการที่อาศัยธรรมชาติบำบัดตัวมันเองครับเพื่อนๆ แต่ก่อนน่ะเราก็เคยพูด เพื่อที่จะให้เพื่อนๆน่ะเข้าใจว่าเออมันเป็นอย่างนี้มันต้องพ่นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นมันต้องพ่นอย่างนี้แต่พอเรามาเข้าใจกับเหตุและผลที่ลึกซึ้งจริงๆอะครับเพื่อนๆเราจะรู้เลยว่าคำตอบที่สุดของที่สุดจริงๆไม่ใช่ยาเชื้อราแต่คำตอบที่สุดของที่สุดจริงๆมันคือความเข้าใจในหลักเหตุและผลของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว เอาเหตุและผลของปัญหาที่เกิดขึ้นมาวิเคราะห์แล้วมาสรุปเพื่อจัดการปัญหาอย่างเป็นเหตุเป็นผลโดยที่ให้เรา จ่ายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้สรุปใจความสำคัญของคลิปวิดีโอนี้ก็คือ ละ ลด เลิก การพยายามกระตุ้นหรือพยายามจะให้เขาฟื้น มาเป็นสภาพเดิมไม่ต้องกังวลครับเพื่อนๆข้าวมันมีวงจร ชีวิตของใบมันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละเดือน คู่นี้กี่เดือนคู่นี้กี่เดือนคู่หนึ่งคู่สองคู่สามกี่เดือนกี่สัปดาห์มันมีบอกหมดเลยครับเพื่อนๆว่าใบแต่ละคู่ที่มันออกมาแต่ละแต่ละใบเนี่ยมันออกมามันบอกจำนวนอายุของมันด้วยนะครับ ดังนั้น ถ้ามันยังไม่ตั้งท้อง ถ้ามันยังไม่ออกรวง ไม่ต้องกังวลไม่ต้องทุรนทุรายไม่ต้องพยายาม นะเดี๋ยวใบใหม่เกิดมาก็ดีก็สวย กลับกันนะครับถ้าคุณยิ่งพยายามจัดการปัญหายิ่งพยายามป้องกันปัญหายิ่งหนักปัญหายิ่งบานปลาย ไอ้ที่นี่ละหวานหมูเลยนะเพื่อนๆนะ ลูกปากอย่างนี้เลยนะครับ ผมคงไม่ต้องบอกว่าเป็นใครนะ ก็ตามนั้นครับเพื่อนๆนะ